พี่น้องครับ ผมพามาไหว้พระเด้อครับ นี่ครับ มาไหว้พระสวยงามบ่ครับ อยู่ริมโขงเด้อครับ เอาบรรยากาศริมโขงมาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีมากครับ อยู่ที่นี่นะครับ วัดป่าพันลำเด้อครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เรือนั่น เห็นบ่ครับ ริมฝั่งโขงครับ เรือน่ะเป็นเรือเอารถข้ามฟากเลยครับ ไปฝั่งพุ้น สวยงามอีหลีครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ผมให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ ร่มรื่นอีหลีครับ พี่น้อง วัดนี้วัดใหญ่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆ งามๆ ครับ ร่มรื่นด้วยต้นไม้ครับ บรรยากาศดี นี่อีกบ่กี่มื้อก็สิมีงานปริวาสกรรมนะครับ ผมมาให้พี่น้องเบิ่งงามๆ เห็นบ่ครับ สวยงาม อย่าบอกไผเด้อครับเนี่ย <laughs> มาเที่ยวเด้อครับ นี่เว้าแฮงบ่ได้นะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ เห็นบ่ครับ สวยงามบ่ครับ นี่คือริมโขงครับ ให้พี่น้องเบิ่งสวยๆ งามๆ ครับ วัดป่าพันลำเด้อครับ อยู่จังหวัดบึงกาฬครับผม เห็นบ่ครับ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ดอกไม้ก็สวย เบิ่งครับ จักดอกอีหยังเพิ่นปลูกไว้นะครับ สวยงาม ผมบ่ฮู้จักชื่อครับ สวยอีหลีครับ บรรยากาศดีครับ ภายในร่มรื่น มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ผมมาบ่อยแล้วล่ะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบซื่อๆ ครับ สวยๆ งามๆ ครับ เบิ่งความสวยงามนำกันนะครับ ร่มรื่นบ่ครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ต้นไม้ใหญ่อีหลีครับ เห็นบ่ครับ อู้ย ต้นไม้ บรรยากาศร่มรื่น เป็นที่ปฏิบัติธรรมเลยครับนี่ หม่องนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับ งามบ่ครับ สวยๆ งามๆ เป็นประดับประดาสวยงาม ผมมักในความร่มรื่นต้นไม้ใหญ่นี่ครับ มันจะมีฝ่ายชายฝ่ายหญิงหม่องปฏิบัติธรรมเลยครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ครับ ร่มรื่นอีหลีครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ วัดป่าพันลำเลยครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เชิญแวะเข้ามาทำบุญนำกันได้ครับ เห็นบ่ครับ พี่น้อง สวยบ่ครับ สวยงาม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนำกันเด้อครับ นะครับ นี่หม่องฉันอาหารนะครับ โรงอาหารนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หม่องปฏิบัติธรรม หม่องฉันข้าวยามเช้านะครับ สวยงาม ร่มรื่น เห็นบ่ครับพี่น้อง กว้างใหญ่ครับ ที่นี่ใหญ่ กว้างใหญ่อีหลีครับ เป็นป่าที่ใหญ่ ยามฝนนี่เห็ดออกหลายหลายนะครับ เห็นบ่ครับ งามบ่ครับ โอ้ สวยๆ งามๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับผม สวัสดี มีความสุขสู่คู่สู่คน สาธุ สาธุครับ